สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพบกับ Som's Diary รีวิวชีวิตที่สวิตเซอร์แลนด์ วันนี้เรามาเข้าครัวคนไทยไกลบ้านกันนะคะ กับเมนูยำเส้นบุกปลาทู วัตถุดิบหลักเนาะก็คือเส้นบุกเนาะ นี่เส้นบุกของเขาก็จะเป็นแบบนี้ อันนี้ส้มซื้อที่ร้านจีนนะ ร้านนี้อยู่ที่สองฟรังก็ประมาณหกสิบกว่าบาท ก็ราคาก็ไม่แรงเท่าไหร่นะ ต่อมา อืม ปลาทู นี่ ปลาทูเนี่ย ถ้าเป็นปลาทูสดแบบบ้านเราอะ ส้มไม่แน่ใจว่ามันมีไหม แล้วมันก็หายากมากเลย แต่ก็น่าจะมี ทีนี้ส้มไปเจออยู่ตัวหนึ่ง ก็เป็นปลาทู เป็นเหมือนเป็นปลาทูกระป๋องอะเนาะ ในน้ำมัน รสชาติคือปลาทู คือมันคือปลาทูเลยอะ อร่อยใช้ได้ ใช้ทดแทนกันได้ แล้วก็ถูกด้วย ต่อมา อ๋อ พริกค่ะ พริก อ๋อ พริก กล่องนี้ก็ซื้อมาในราคาเกือบร้อยเก้าสิบกว่าบาท เดี๋ยวส้มขึ้น อ๋อ ราคาไว้ตรง ตรงไหนสักที่หนึ่งเนาะ อืม ก็เกือบร้อยนะกล่องนี้ แต่พริกเนี่ยเรา มันหาซื้อง่าย ส้ม อันนี้ส้มไปซื้อที่ร้าน ร้านตุรกี อืม ต่อมาคือ คือ คือ ผักชี อันนี้ส้มซื้อที่ร้านตุรกีเหมือนกัน อันนี้ หนึ่งจุดเจ็ดห้า ฟัง ส้มไม่ค่อยแน่ใจราคาเนาะ คิดเลขไม่เก่งมึนๆ เดี๋ยวขึ้นราคาไว้ให้ด้วย ราคาที่ถูก อันนี้ สามสิบ อันนี้ซื้อที่โกฟนะคะ ตัดใช้ไปบ้างแล้ว เดี๋ยวเรามาดูส่วนประกอบทั้งหมดเลยเนาะว่าในการยำของส้มวันนี้มีอะไรบ้าง
ส่วนผสมหลักๆก็จะมีนะคะนี่ปลาทูนะคะส้มซื้อแบบนี้นะ แล้วก็เส้นบุกนะคะ ซื้อที่ร้านไทยเดี๋ยวขึ้นราคาไว้ให้นะคะ แล้วก็อันนี้เป็นมะนาวกับผงลาบนะคะส้มซื้อแบบสำเร็จรูปมานะคะ แล้วก็จะมีต้นหอมผักชีพริกสดนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นแฮมแห้งที่เหลืออยู่ในตู้เย็นก็เลยอาจจะมาใส่ด้วย แล้วก็กุ้งแห้งค่ะ
เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ ก็ขั้นตอนแรกเราก็เอาเส้นบุกของเราเนี่ยไปเวฟสักหน่อยนึงให้มันอุ่นนะคะ เวฟสักนาทีนึง แต่ว่าเดี๋ยวส้มจะขอแอบใส่น้ำซุปหมูบดไปหน่อยนึงเนาะ เพราะว่าเออส้มไม่ได้ใช้น้ำปลาร้านะ เพราะว่าส้มกินปลาร้าไม่เป็น เออ ก็เลยไม่ได้ใช้น้ำปลาร้ากับเขา ของส้มเนี่ยส้มก็จะยำเป็นพริกสด เพราะว่าส้มคิดว่าพริกสดมันถึงกว่า แซ่บกว่า เอ่อ พริกป่น เราก็จะใส่ เอ่อ เป็นเครื่องปรุงนะคะ นี่ ใส่เป็นผงลาบไปนะ ไปสักหน่อยเพื่อความนัว ชุบๆ ก็ชอบมากใส่มาก ชอบน้อยใส่น้อยแหละจ้า อืม แล้วก็ตามด้วยนี่เลย มะนาว ดีเหมือนกันนะ แบบมันหามะนาวยากใช่ไหมที่เนี่ย ก็เนี่ยได้เจ้าเนี่ยแหละช่วย
เพื่อนๆก็ปรุงรสตามชอบเลยนะ น้ำปลามะนาว ส้มอยู่นี่ส้มใช้ของอะไร หยดทองเหรอ อันนี้เอามาจากที่บ้านเลยนะ ก็หยอดไปหน่อยนึง ไม่ได้กินเค็มมาก แล้วก็น้ำตาล ตาล น้ำตาลก็จะใส่น้ำตาลไปนิดนึง น้ำตาล น้ำตาลทรายแดง เป็นคนที่ ติดหวาน ก็คือยำก็ต้องเปรี้ยวหวาน เค็ม
นี่นะคะ พอเราได้รสชาติแล้วก็ปรุงรสอย่างที่เราต้องการแล้ว ก็มาใส่พริกใส่หมดเลย แล้วก็แฮม เนาะที่มีอยู่ เหลือ แล้วก็นี่ แล้วก็ใส่ทูน่าไป นี่นะคะ ชิ้นใหญ่ๆเลยนะจ๊ะ ปลาทู แล้วก็ใส่ปลาทูไปนะคะ นี่ มีก้างไหมอะ ไม่มี ส้มก็จะใส่หมดเลยนะ ก็ แต่ว่าไม่ใส่ จะไม่ใส่น้ำมันตามด้วยเส้นบุกของเราจะใส่หมดเลย นี่ แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ ก็สุดท้ายก็คือใส่ ผักหอมผักชีของเราไปเลยค่ะ คลุกทีนึง อืม น้ำลายไหล เสร็จแล้วค่ะ ยำ เส้นบุกปลาทู ยกให้ดูอีกรอบหนึ่งนี่ เป็นไงกันบ้างเพื่อนๆ ช่วงนี้สถานการณ์บ้านเราไม่ค่อยดีเลย อืม ก็เป็นห่วงเนาะ เป็นห่วงทุกคนแล้วก็ดูแลสุขภาพด้วยนะคะ เดี๋ยววันนี้ส้มจะมาชิม ให้ดูว่า เดี๋ยวเรามาชิมกันว่ามัน จะอร่อยไหม นี่ อืม อืมปลาทูชิ้นใหญ่ แล้วก็เส้นบุกเนี่ยเวลามันมายำอ่ะคือมันอร่อยมากมันทำอะไรได้หลายอย่างนะ แบบ ส้มเคยเอามากินกับแกงเขียวหวานก็อร่อย คนที่อยากดูแลสุขภาพอะไรเงี้ยเพราะมันศูนย์แคลอรี่อ่ะมันไม่มีแคลอรี่อะเส้นบุกอ่ะ ก็คือใส่แทนยำได้เลยยำหรือว่าเอามาแบบ ใส่กับแทนเส้นก๋วยเตี๋ยวก็ยังได้ก็อร่อยอืม สุด สุดจริงๆอีกคำแล้วกัน อืมคำใหญ่มาก อีกคำแล้วกัน